พามากินหม่าล่ารสเด็ดสุดคุ้ม ที่นี่เขาเป็นแบบ DIY ให้เราเลือกตักวัตถุดิบเองตามความชอบ ไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้น ผักหลากหลายอย่าง ประเภทเส้น เนื้อสัตว์ต่างๆ เห็ดสาหร่าย โดยจะคิดราคาตามน้ำหนัก ราคา 45 บาทต่อ 100 กรัม ที่นี่ไม่ได้มีแค่ซุปหม่าล่านะ มีซุปมะเขือเทศ ซุปเห็ด ซุปต้มยำกุ้ง หรือจะทำเป็นแบบยำหรือผัดแห้งก็มีนะ ที่เราสั่งชามนี้เป็นซุปหม่าล่าแบบคลาสสิก เผ็ดลิ้นชานิดๆ ส่วนอีกชามเลือกเป็นซุปเห็ดสดใหม่ รสเค็มนิดๆ หอมเห็ดหน่อยๆ ราคานี้ยังไม่รวมเครื่องดื่มนะ ส่วนน้ำจิ้มที่ร้านจะมีโซนให้เดินเลือกตักเองตามในแบบที่ต้องการ ยังมี snack หมีช็อกโกแลต ขาไก่ แครกเกอร์ แตงโมให้ทานด้วย ยังไม่หมดเท่านี้เพราะไอศครีมก็กินฟรีจำให้ขึ้นใจร้านชื่อจางเลี่ยงหมาล่าทั่ง เรามากันที่สาขาโลตัสพระราม4